สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมาเว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องคะเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์เจอกันขนมไทยนะคะส่วนจันทร์พุธศุกร์เจอกันขนมลาวเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางผู้ใดมักแนวทางสูตรนี้นะคะณภัทรแจ่มจรัสศรีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นตัดออกมานะคะตัดออกมาเหลือ อ่าตัดออกมาแคปหน้าจอเลยแต้มแต้มร้อยสิบหน่วยแต้มหนึ่งกับสองว่าซั่นพี่น้องคะแต้มบนเนาะแต้มสามตัวบนแคปหน้าจอได้เลยสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดณภัทรนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสตางค์นะคะแอดสตางค์บอกว่าเด่นลางสี่ตัวเดียวแคนๆรวยว่าซั่นพี่น้องคะหาแนวมาใส่ซีแอดสตางค์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดพัชมนนะคะล่างชุดเดียวแคนๆแปดสองว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์ผู้ใดรอนะคะพี่น้องคะเอามาฝากเนาะงวดที่แล้ว เข้าบน เข้าล่าง สองตัวบนสองตัวเข้าเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจากวันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสี่เนาะสามสองห้าสี่เก้าเจ็ดหกเนาะค่ะเอาไปวิ่นสามตัวล่องเบิงนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขตารางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลาภผลพูนทวีวสันพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเอ็ดนาคิโนเนาะเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเนาะค่ะสองตัวเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าแปดหนึ่งแปดและเก้าสองเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบุญนำผ้าวาสนานำทรงแปดสองเด้อวาสันเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้ะเด่นบนนะคะเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะหนึ่งกับหกวาสันพี่น้องคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์สามหกเนาะค่ะสำหรับแนวทางเทพบรรลือเด่นบนเพิ่นนะคะพี่น้องคะมากระจวดจาดได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า เจ้ามือสะดุ้งหนึ่งกันยาบนหางเดียวหกสามเจ็ดล่างหางเดียวสองศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดลูกสายน้ำวาสันพี่น้องคะเพิ่นเน้นๆก็คือสี่เก้ากับสี่ศูนย์นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนนะคะหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วเขาหาเนาะงวดนี้เจ็ดแปดเก้าสำหรับแนวทางหน่วยบนแอดเซนมีนะคะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นลางระยะสั้นว่าสั้นงวดที่แล้วเด่นสามงวดนี้เด่นศูนย์ศูนย์มาลางแห้งนะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าก็ให้บางคนก็ให้ศูนย์ดับลางเนาะ อันนี้แนวทางเลขดับสิบหน่วยข้างเทิงว่าสั้นดับแปดพนาเอสตังแล้วว่าเนาะงวดที่แล้วดับเก้าออกแปดหกหาเนาะงวดนี้ดับแปดบนว่าสั้น ดับเฉพาะสองตัวท้ายเนาะต่อไปเลยจ้าแอดทะเลใจว่าสั่นขนมไทยงวดนี้แอดทะเลใจแล้วว่าพี่น้องคะหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกห้าและอ่าหกเก้าและสองห้าเด่นหกกับสอง แปดหกสอง แปดหกสี่และแปดหกหกแอดทะเลใจเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าบ่าวไทยย่อเนาะค่ะพี่น้องคะ แม่นเป็นบ่าวไทยย่อย่ออินเตอร์พี่น้องเด่นศูนย์กับสามว่าสั่นพี่น้องคะเด่นศูนย์และสามเนาะสี่ศูนย์สามว่าสั่นพี่น้องคะตัวเด่นเนาะตัวกันเจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม แปดศูนย์สามเน้นศูนย์สาม ศูนย์แปดกันศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดข้างล่างเด่นหกกับเก้าฟาดหกเน้นหกหก หกเก้ากันหกศูนย์กับหกเจ็ด ย่ออินเตอร์นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องแคปหน้าจอได้เด้อเด่นบนสี่กับเจ็ดมีแต้มแต้มแต้มบนกับแต้มหนึ่งกับแต้มสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยแคปแต้มสามตัวบนและแต้มสองตัวเทิงว่าสั่นพี่น้องโอ้ยเว้าไทยเว้าลาวผสมกันอันนี้แนวทาง แอดประชาแขนแขนเนาะค่ะพี่น้องเก้าหกกับเก้าเจ็ด หนึ่งกันยาว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแปดกับศูนย์เนาะค่ะสามตัวบนบนดินแผ่นฟ้าพี่น้องคะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคุณพี่พรนะคะพี่น้องคะ ล่างว่าสั่นคุณพี่พรว่าแปดศูนย์ แปดสอง เก้าหนึ่งและเก้าสองสำหรับแนวทางของคุณพี่พรเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะอ่ะสองตัวว่าสั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางสองตัวถึงหนึ่งกันยาคนจุฬาเนาะหกศูนย์หก ศูนย์แปด หกแปด เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์แปด เก้าหกแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับบนเนาะค่ะดับหานมขอนแก่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น หนึ่งหกแปดนักรบอิสระเพิ่นบอกว่าหน่วยบนหนึ่งหกแปดนะคะสิบหน่วยข้างถึงนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้ มาเบิ่งแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ล่างว่าสั่นศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หกศูนย์ เก้าศูนย์ แปดศูนย์และศูนย์สองเพิ่นบอกว่า ตัวฟันก็คือศูนย์หกระวังกับหัวศูนย์เก้าเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจมักส่วนโตเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าห้าศูนย์ห้าเพิ่นว่าเนาะมั่นใจห้าแล้วก็โตกันหกกับเจ็ด หกหนึ่ง แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นอาจารย์แอดคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเอ่อ สามตัวแคบหน้าจอเลยเนาะพี่น้องแค่ไพ่อันชุดสองตัวให้มีศูนย์สาม ศูนย์ห้าและแปดห้า สามแปด สามเก้า หกเจ็ด กันเก้าห้ากับเก้าเจ็ดเนาะสำหรับแนวทางของแอดอ่าแอดคมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้อยากเห็นคนถือเลขพี่น้องคะเลขเด่นงวดนี้เด่นสามกับสี่เนาะเพิ่นบอกว่าสามเจ็ดสี่เจ็ดเน้นแปดสามเจ็ดว่าสั่นพี่น้องสำหรับอยากเห็นคนถือเลขเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างตัวเดียวห้าสอสนาม เออเลขเด่นสอสนามบินน้ำนี่เขาดีเด้พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขมาแรงเลขเด็ดมาแรงงวดอ่าหนึ่งกันยาเนาะค่ะแปดห้าสองแปดสามเก้าเจ็ดสาม ห้าเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสองอ่าหนึ่งสองแปดสี่และสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ พี่น้องบนอย่างเดียวเด่นหกว่าสั่นแปดหกศูนย์ แปดหกเก้า แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งเก้าเน้นแปดหก แปดศูนย์และหกศูนย์นะคะ พี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้โค้งสุดท้ายปลาค่ำหนึ่งกันยาเด่นบนสองกับสามเนาะค่ะเก้าสามสอง เก้าหนึ่งสองเน้นข้างเทิงสามสองกับหนึ่งสองข้างล่างเด่นแปดกับห้าเน้นแปดห้า แปดสี่เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอ่ามาเบิ่งค่ะเอาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า